นู่นแหละรูปภาพลุงบักเสือทองเปลวกับมะลิ
หน้าฉากกับหลังฉากของพวกมัน
กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เรื่องคนร้ายแมกนัมผู้พันอำนาจอยู่ใน
ต่างกันคือฟ้ากับเหว มะลิอยากจะเอารูปของพวกมันกับรูปผู้พันอำนาจ
หนังสือพิมพ์ ผู้พันอำนาจ
มาเปิดโปงความจริง
มาเปิดโปงความจริง
ถ้าทำอย่างนั้น ชีวิตของพี่แสงระวีจะไม่ปลอดภัยนะมะลิ
ชีวิตของที่แสนวีจะปลอดภัยนะมะลิ
โถย แล้วเราเสียจังไหนกันดีนะจ๊ะพี่เสือ นี่เป็นโอกาสที่จะได้กระชากหน้ากากของพวกมันแท้ๆ
แสงระวี
คุณแสงระวี
ไม่ต้องมาโดนขังอยู่แบบนี้
มันต้องมาโดนขังอีกรีลูกปั๊บมรกตลุงด่าด็อกเตอร์ตบปงยาเถื่อนเหรอ
แกไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีกับฉัน ความจริงฉันน่าจะปล่อยให้แกตายไปซะ
เอาจริงนะให้แกตายไปซะ
มันต้องแก้แค้นให้แมกนัม
เริ่ม
นักสู้พันข้าวเหนียว
นักสู้มาเหนียวจะยังไม่มีทางว่าแข็งแกร่งกับพวกเราเด็ดขาด
จะไม่มีวันแข็งแกร่งกว่าพวกเราเด็ดขาด
นี่แหละหักมือด็อกเตอร์เสร็จนี่แหละ มรกตจะไปหาคุณแสงระวีไปห้องเก็บของเหรอห้องเดิมเหรอห้องผู้พันอำนาจรวม อยู่ห้องผู้พันอำนาจรวมด็อกเตอร์ห้องไหนนี่ห้องนี้ ใช้ลิงเข็มฉีดยามีไหมไม่มีหรอกเอาแต่มือเปล่าเฉยๆ
เธอยังไม่ตายเหรอ
ช่องเจ็ดสีขอร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ยัง ความตายมันแค่เฉียดผ่านฉันไปเท่านั้นเอง
นั้น
เพราะว่ามันรู้ ว่าฉันต้องอยู่อีกนาน
ได้ที่ช่องเจ็ดสีหรือสมทบทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา สำนักเพลิงจิต
คนอย่างเธอ มันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
บัญชีออมทรัพย์เจ็ดสีช่วยชาวบ้านเลขที่ศูนย์หนึ่งขีดเก้าขีดหนึ่งสามสองหนึ่งสองสี่เจ็ดขีดหนึ่ง
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ เรียกเธอว่าเพื่อน แต่เธอหักหลังฉัน เธอทำให้นายเคนต้องตาย
สอบถามโทรศูนย์สองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้านี่
ฉันก็ไม่เคยบอกให้คุณยอมรับนี่ ว่าฉันเป็นเพื่อน
นี่เห็นถัง เห็นตู้ดับเพลิงนี่เห็นถังดับเพลิงห้องเก็บของโรงงานยาเถื่อน
แต่คุณ มันโง่เองต่างหาก
เห็นถังดับเพลิงแล้วก็เห็น
ฉันยอมรับ
เห็นตู้เบเกอร์เหรอเห็นตู้เบเกอร์เห็นตู้เบเกอร์ห้องยาเถื่อนเหรอตู้จ่ายไฟเหรอ
ฉันมันโง่ ที่ตามเล่ห์เหลี่ยมของนางจิ้งจอกอย่างแกไม่ทัน แต่รู้ไว้ซะด้วยนะ ว่าแกกำลังจะโดนกำจัด นักสู้พันข้าวเหนียวไม่มีทางมาช่วยฉัน
ไม่มีทาง จะ เราจะต้องไปเอาหลักฐานสำคัญ
เพราะเขาจะเอาหลักฐานสำคัญ ไปเล่นงานพวกแกทุกคนเนี่ย
รูปปั๊บมรกตยืนขำหัวเราะตรงข้างตู้เบเกอร์ห้องยาเถื่อนเหรอตู้จ่ายไฟห้องยาเถื่อนเหรอตู้เบเกอร์ห้องตู้จ่ายไฟห้องเก็บของโรงงานยาเถื่อน นี่มรกตยืนขำตรงกระจกห้อง กระจกห้องทำงานเห็นนี่รูปภาพมรกตยืนค่อยหลังขำหัวเราะตรงโต๊ะห้องเก็บของโรงงานยาเถื่อนยืนขำหัวเราะตรงข้างตู้จ่ายไฟห้องยาเถื่อนเหรอตู้เบเกอร์จ่ายไฟ เห็นโต๊ะห้องยาเถื่อนเห็น ร่วมบริจาคเอสเอ็มเอสโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านคุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วม
คุณแสงระวี คุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ พรรคพวกของคุณ
พิมพ์ข้อความให้กำลังใจ
ก็จะติดต่อนำเอาหลักฐานมาแลกกับตัวคุณ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่จริง
ครั้งละหกบาททุกระบบรายได้นำไปบริจาคผ่านกองทัพบก
ผู้กองครับ
เรื่องคุณแสงระวี
นี่เรื่องคุณแสงระวีโดนจับตัวไอ้
ใจแล้วนะครับ
ไอ้เสือกับผู้กองสิงห์ยืนอยู่ข้างนอกบ้านพูดเรื่องคุณแสงระวีเขาถูกจับตัวประกันเหรอผู้พันอำนาจไอ้สอนจับเหรอ
ยังไงผมก็จะช่วยคุณแสงระวีให้ได้
ถึงแม้จะต้องสูญเสียหลักฐานสำคัญไปหลายๆสำคัญอะไรก็ตาม
ถึงแม้จะต้องสูญเสียหลักฐานสำคัญไปก็ตาม ถ้าวันนี้ นักสู้พันข้าวเหนียวไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักไว้ได้ ต่อไป เขาจะช่วยคนอื่นอีกเป็นร้อยเป็นพันได้ยังไงครับ นายตัดสินใจถูกแล้วนายเสือ ต่อให้พวกมันไล่ต้อน